สวัสดีครับ ชื่อรอนครับ ชัชรัส บินมะฮมุดครับ คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ชั้นปีที่ 3 ครับ ไอดอลที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือศาสตราจารย์ X นะครับ หรือชาซาเวียนะครับ จากเรื่อง X-Men ซึ่งชาซาเวียเนี่ยเป็นคนที่พิการนะครับ ขาเดินไม่ได้ ซึ่งถ้าคนพิการพูดถึงคนพิการทั่วไปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเดินได้ใช่ไหมครับต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนทั่วไปอย่างเช่นแต่ขึ้นรถเมล์เงี้ยต้องคอยช่วยต้องคอยแบกคนพิการขึ้นไป แต่ว่าชาซาเวียเนี่ยเป็นคนพิการแต่ว่าไม่พิการใจครับ คือถึงเขาจะพิการนะครับ แต่เขาคอยช่วยเหลือทุกคนทั่วไปอย่างตัวละครในเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวูล์ฟเวอรีน จีนหรือทุกคนทั่วไปเนี่ยที่เขาจะมีแบบว่าสับสนในตัวเองนะครับ ไม่สามารถ ไปต่อเดินไปข้างหน้าเนี่ยเดินไปไม่ได้ แต่ว่าศาสตราจารย์ X เนี่ยถึงแม้ไม่มีขานะครับเขาก็ยังสามารถชักจูงคนเหล่านั้นนะครับ ให้เดินไปข้างหน้าได้ ผมจึงอยากทำหนังนะครับ ซึ่งคนคนหนึงเนี่ยซึ่งเป็นพิการเหมือนกันหรือจะไม่พิการก็ได้นะครับ เป็นคนที่อ่อนแอเนี่ยไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แต่เขาคอยชักจูงคนอื่น ให้ทำตามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับขอบคุณครับ